มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีคลั่งรัก เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สิบแปด คนทรยศ พาร์ทคาวิน รู้อะไรไหม สิ่งที่ผมเกลียดมากคือคนทรยศ โอ้ สิงโตขาวตัวใหญ่ สัตว์ป่าดุร้ายที่ผมเลี้ยงไว้เป็นผู้พิทักษ์ส่วนตัว กระโจนขึ้นมาตะปบอุ้งเท้าของมัน ลงบนโต๊ะเสียงดังกรึม โต๊ะไม้ตัวใหญ่ไหวขยับตามแรงพละกำลังอันมหาศาล ผมทรยศแก๊งมาซักเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจก็จริงอยู่ แต่ผมทนไม่ได้ที่ต้องร่วมมือทำเรื่องชั่วช้ากับคนพวกนั้น ผมเป็นนักเลง ผมทำธุรกิจสีเทา หากินกับความโลภของคนโดยการเปิดบ่อน เปิดผับ รับแทงพนันก็จริง แต่ผมไม่เคยคิดตีตราชีวิตใครเป็นแบงก์ดอลลาร์หรือค่าเงิน หากคนพวกนั้นสมัครใจ ผมจะไม่รู้สึกผิดอะไรเลย แต่นี่มันเด็กบางคนถูกขโมยมาจากอกพ่อแม่ ผมเองก็มีลูก ผมรับไม่ได้จริงๆคุณก็เลยมาขอให้ผมช่วยเหรอ คนเดียวที่สามารถต่อกรกับแก๊งมาซักได้ หรืออาจช่วยให้ลูกๆของผมปลอดภัย มีแค่คุณเท่านั้น ผมรู้ว่าเมื่อผมเดินพ้นประตูกลับออกไป ชีวิตของผมคงอยู่ได้อีกไม่นาน ได้โปรด คุณคาวินได้โปรดเถอะ ผมฝากให้คุณดูแลเขาด้วย เห็นแก่มิตรภาพของเรา รูปถ่ายใบหนึ่งถูกดันมาบนโต๊ะผ่านสายตาของเจ้าเอราสิงโตใหญ่ วิลสันกับพ่อของผมเคยคบหากันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ แต่เพราะอุดมการณ์บางอย่างของพ่อและวิลสันสวนทางกัน หลังจากที่ผมขึ้นมารับช่วงหัวหน้าแก๊งเมมเบต่อจากพ่อได้ไม่นาน วิลสันจึงหันไปภักดีกับพวกมาซัก จนในที่สุดได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าสาขา ทุกอย่างมันจะราบรื่น จนเมื่อไม่กี่เดือนก่อน วิลสันได้เข้าไปรู้เห็นว่าหัวหน้าแก๊งที่ตัวเองนับถือ แอบลักพาตัวเด็กหนุ่ม เด็กสาวรุ่นๆ เพื่อส่งไปขายต่อให้พ่อค้าในตลาดมืด เพื่อนำไปเป็นลูกจ้างแรงงานผิดกฎหมาย หรือเอาไปใช้ระบายความใคร่ รวมถึงค้าประเวณี บนเส้นทางสายนี้ การเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแก๊งไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเรื่องยากยิ่งกว่า หากคิดจะถอนตัวออกมา ยิ่งเมื่อเข้าไปรู้ เข้าไปเห็นความลับสำคัญด้วยแล้ว ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะตีตัวออกห่าง ลูก้า ลูกชายของผม เขายังเด็กเกินไป แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ภาพเด็กน้อยตัวอ้วนกลมตาโต นั่งยิ้มอวดฟันซี่เล็กๆ อยู่บนตักของเพื่อนเก่า หากให้ผมเดา เด็กคนนี้คงเป็นลูกชายคนเล็ก หนึ่งในบรรดาลูกชายที่เกิดมาจากเมียหลายคน ที่ผมก็ขี้เกียจเดาว่าเป็นใคร คุณคาวิน จะยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องนี้จริงเหรอครับ วิกเตอร์ บอดี้การ์ดมือขวาวางแก้วเหล้าลงมาบนโต๊ะพร้อมกับเอ่ยถาม ฉันไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครนายเองก็รู้นี่ ถ้าอย่างนั้นจะให้ผมเรียกตัวเชมัสกลับมาเลยหรือเปล่าครับ เรื่องที่วิลสันพูดมาใช่ว่าผมไม่รู้ตรงข้ามผมรู้เรื่องนี้มานานมากกว่าเบื้องหลังเบื้องลึกของพวกมาซักนั้นแอบลักลอบค้ามนุษย์มานานนั่นจึงเป็นประเด็นที่พ่อและผมโกรธเคืองวิลสันจนถึงขั้นตัดขาดมิตรภาพต่อกันเมื่อหลายปีก่อน แต่มาวันนี้เพื่อนเก่ากลับดั้นด้นมาขอให้ช่วย คุณคาวินเชมัสบอกว่าพวกมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วเอาไงดีครับ ช่วยเจ้าเด็กนั่นมาแค่คนเดียว ผมเกิดมาในตระกูลมาเฟีย ทันทีที่ลืมตามาดูโลก ชื่อของผมถูกบันทึกลงไปในบัญชีดำของแก๊งมาเฟียทุกแห่งทั่วทั้งรัสเซีย ผมยังคงจดจำวันที่แม่หอบหุ้มอุ้มผมวิ่งฝ่าพายุหิมะหนีตายได้ ผมรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยกับการเกิดและเติบโตมาบนเส้นทางนี้ เฮ้ย ไอ้หนู ตอนฉันเด็กๆฉันก็เคยเป็นอย่างนายลูก้า ผมโยนรูปถ่ายของเด็กอ้วนแก้มกลมใส่เข้าไปในลิ้นชักโต๊ะทำงานจากนั้นปิดแล้วก็ล็อกมันเอาไว้ เชมัส คุณคาวินครับเด็กนั่นมันไม่อยู่ในบ้าน ลูกน้องคนสนิทที่ผมส่งให้ออกไปตามสืบตามสอดแนมและเฝ้าสังเกตสถานการณ์โทรกลับมารายงาน คาวิน ไม่อยู่อย่างนั้นเหรอ เชมัส ครับเด็กนั่นหายไป คาวิน จะหายไปได้ยังไงตัวแค่นั้นตรวจดูให้แน่ใจว่าหายตายหรือว่าถูกจับตัวไปกันแน่ ผมกำชับกับลูกน้อง หากเป็นการตายที่คงเหลือซากศพไว้ให้เห็นยังไม่ยากเย็นนักแต่เมื่อเชมัสบอกว่าเด็กอายุเพิ่งจะพ้นขวบหายไปจากบ้าน ที่มีการฆ่ากันจนนองเลือดนั่นหมายความว่าต้องมีคนมาช่วยหรือมาพาหนีออกไป ถ้าเป็นการพาหนีแล้วใครล่ะเป็นคนพาไป ผมได้แต่หวังว่ามันจะไม่ใช่การจับตัวไปเพื่อนำเจ้าหนูน้อยผู้น่าสงสารไปส่งขายทอดในตลาดมืดก็เท่านั้น สองวันหลังจากข่าวการฆ่ายกครัวครอบครัวของวิลสันแพร่สะพัดออกไป พวกมาซักเริ่มออกเคลื่อนไหวเหมือนกำลังพยายามตามหาใครบางคน นั่นหมายความว่าเด็กน้อยที่ชื่อลูก้ามีคนช่วยออกไปจริงๆ แต่คำถามก็คือใครมาพาเด็กนั่นออกไป บอกมาว่าเด็กนั่นอยู่ไหน ปลายกระบอกปืนขนาดใหญ่จ่อลงไปตรงกลางหน้าผาก ไม่ผมไม่รู้ จะตอบดีๆหรือว่าต้องให้มีรูที่หัวก่อน เชมัสกดปลายกระบอกปืนลงไปจนเห็นโครงกรอบกระโหลกแข็ง นายรู้จักฉันและก็น่าจะรู้ว่าฉันไม่ใช่คนพูดมากไม่ชอบพูดอะไรยาวๆฉันจะให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้นพวกนายทำอะไรแล้วเด็กนั่นหายไปไหน ผมมอบหมายให้ลูกน้องที่มีฝีมือและไว้ใจได้ออกตามหาตัวลูกชายวัยขวบเศษของเพื่อนเก่าไปทั่วเมือง แต่ไม่มีแม้แต่วี่แววร่องรอยตามสถานสงเคราะห์บ้านเด็กกำพร้าศูนย์รับแจ้งเหตุต่างๆไร้ซึ่งเงาและข่าวคราวของเด็กน้อยจนเมื่อเชมัสสืบจนรู้ว่าในคืนวันเกิดเหตุใครเป็นคนนำทีมแก๊งหมาซักไปฆ่าครอบครัวของวิลสัน ผมจึงได้ตามมาคาดคั้นหาความจริง แต่ดูเหมือนพวกมันเองก็ไม่รู้ว่าเด็กน้อยหายไปจากบ้านได้อย่างไร เปร่งเปร่งเปร่ง ผมเดินหันหลังมาเมื่อเสียงปืนคำรามดังก้องไปในความเงียบของค่ำคืน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไว้ชีวิตคนที่ไม่อาจตอบสนองความต้องการของผม เมื่อเดินกลับมายังรถที่จอดรออยู่ริมถนนบอดี้การ์ดสองคนชี้ให้ผมดูรอยหยดน้ำเปียกบนพื้นถนน กับรอยนิ้วมือเปื้อนโคลนบนฝากระโปรงรถด้านหลัง ไป ผมพยักหน้าและบอกให้ทุกคนขึ้นรถขับต่อไป นั่นครับ วิกเตอร์เป็นคนชี้นิ้วให้ผมมองภาพจอมอนิเตอร์คลื่นตรวจจับความร้อนซึ่งติดตั้งอยู่ภายในรถ บนจอภาพแสดงให้เห็นคลื่นความร้อนจากร่างกายมนุษย์สีแดงเข้มใครบางคนกำลังนอนขดตัวอยู่ด้านหลังกับอะไรตัวเล็กๆซ้อนทับกันอยู่ เหมือนจะเป็นพวกคนเร่ร่อน วิกเตอร์จิ้มนิ้วชี้ลงไปยังปุ่มสแกนวัตถุ เห็นเป็นเค้าโครงของวัตถุมีคมที่เห็นปุ๊บก็รู้ทันทีว่าเป็นมีดคัตเตอร์ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรสะดุดตาพวกเรา ให้ผมจัดการเลยไหมครับ เออเอาลงไปเกะกะรถ ผมพยักหน้าเป็นการบอกอนุญาต ทันทีเมื่อฝาท้ายถูกเปิดออกใบหน้าสกปรกมอมแมมของเด็กข้างถนนโผล่ออกมาพร้อมกลิ่นคาวเหมือนมีคนเอาถังขยะเปียกมายัดใส่ท้ายรถโชยจนผมแทบอ้วก เดิมทีนั้นผมต้องการจับเจ้าก้อนขยะเปียกสองคนนี่โยนทิ้งไป แต่ลางสังหรณ์อะไรบางอย่างรั้งผมเอาไว้ วิกเตอร์และลูกน้องของผมเป็นคนจัดการชำระล้างคราบสกปรกตามเนื้อตัว นายชื่ออะไร ลุตลัน ลูก้า ลูก้า ชื่อเจ้าตัวเล็กสะดุดหูของผมทันที แต่นี่ยังไม่ใช่เครื่องยืนยันว่าเด็กคนนี้กับเจ้าก้อนอ้วนในรูปถ่ายที่ผมยัดใส่ไว้ในลิ้นชักจะเป็นคนเดียวกัน ชื่อลูก้าไม่ได้เป็นชื่อที่หายากทางเดียวที่ผมจะรู้คือต้องพาเด็กนี่กลับไปแล้วค่อยสืบหาความจริง ลูก้ามีเค้าโครงหน้าคล้ายกับลูกชายของคุณวิลสันที่หายตัวไปมากครับ เทียบกับช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาผมคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน เด็กคนนี้เป็นลูกชายของคุณวิลสันจริงๆแล้วลุตลันล่ะ ฉันไม่เคยได้ยินวิลสันพูดถึงเขามาก่อนแถมประวัติต่างๆเกี่ยวกับเด็กคนนี้ก็ไม่มีเลย นายมีข้อมูลของเด็กนี่หรือเปล่า ไม่มีเลยครับ คุณวิลสันมีภรรยาที่ได้รับการยอมรับห้าคน มีลูกชายหกลูกสาวสามแต่ถูกฆ่าตายไปหมดแล้ว เหลือแค่เด็กที่ชื่อลูก้า แต่เชมัสเคยบอกว่าคุณวิลสันมีเมียลับอีกหลายคน ซึ่งผมยังไม่มั่นใจว่าลุดลันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณวิลสันจริงๆหรือเปล่า ถ้าเด็กสองคนบอกว่าเป็นพี่น้องกัน อีกอย่างดูเหมือนลุดลันจะรักลูก้ามาก แล้วลูก้าเองก็เหมือนจะผูกพัน ไว้ใจลุดลันมากไม่ต่างกัน เป็นไปได้ไหมครับว่าลุดลันอาจจะเป็นลูกชายอีกคนหนึ่งที่เกิดจากเมียคนไหนสักคน หรือพวกนางบำเรอในบ้านของคุณวิลสัน หรือบางที อาจจะเป็นใครสักคนที่พยายามทำให้ลูก้าเชื่อใจ แล้วใช้ลูก้าเป็นเครื่องมือเข้ามาหาฉัน อืม อาจจะเป็นไปได้ครับ เอ่อ คุณคาวิน เรียกผมมามีอะไรเหรอครับ นายรู้จักพวกมาซักหรือเปล่า ผมเคยได้ยินชื่อของพวกมันมาบ้างนะครับ เปลือกตาบางหลุบมองลงต่ำคล้ายต้องการจะซ่อนอะไรบางอย่างไปจากผม ถอดเสื้อผ้าออก อะไรนะครับ ฉันบอกให้ถอดเสื้อผ้าออก ผมเติบโตท่ามกลางการทรยศหักหลัง ในทุกวันกว่าผมจะตัดสินใจเดินไปไหนในแต่ละก้าวนั้น หมายถึงผมต้องมั่นใจว่าจะไม่มีกับดักหลุมพรางหรืออันตรายซ่อนอยู่ ทุกๆหนึ่งหรือสองเดือน ลูกน้องคนสนิทบอดี้การ์ดของผมจะต้องลากคอใครสักคนหนึ่ง หรือสองคนเข้ามา แล้วบอกว่ามันคือคนจากแก๊งนั้น แก๊งนี้ ลักลอบปลอมตัวแทรกซึมเข้ามาเพื่อหวังฆ่าผม ถ้านายเป็นสายลับ ฉันแนะนำว่าให้รีบเปิดเผยตัวเองซะ ผมนั่งมองเจ้าของผิวขาวละเอียด ค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้าตัวเองออกทีละชิ้น ถ้าเด็กคนนี้เป็นมือปืนหรือนักฆ่าจริงๆ คงเป็นนักฆ่าที่เอวบางร่างเล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ทางขาออก อะไรนะ ฉันบอกให้ทางขาออก คุณคาวิน คุณจะทำอะไร เพื่อความแน่ใจว่านายไม่ได้ซ่อนอะไรเอาไว้ ในนี้ นี่ไม่ใช่วิธีการลวนลามกระทำอนาจารอันปราศจากเหตุผล สายลับที่ปลอมตัวเข้ามาส่วนมาก มักพยายามซุกซ่อนเครื่องมือ เครื่องกล เครื่องอัดเสียงไว้ตามร่างกาย และผมก็จับได้จนชิน และเห็นมันเป็นเรื่องปกติ เอ้ย ผมเจ็บนะ นิ้วเรียวคว้าข้อมือของผม พร้อมกับพยายามฝืนขยับตัวเองให้ถอยห่าง หากแต่ผมกลับรั้งคว้าเอวบางนั้นกระชับเข้ามาหา แค่นิ้วเดียวยังร้องว่าเจ็บ นี่ถ้าเจอของใหญ่กว่านี้ นายไม่ดิ้นตายเลยหรือยังไง เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับผมมากที่จะเรียกหาใครสักคนมาเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ของความเปลี่ยวเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย ปลดเปลื้องระบายความต้องการอย่างคนทั่วไป และผมคิดว่าลุดลันก็คงจะเป็นเหมือนใครหลายๆคนที่ผมหยิบยื่นโอกาสให้ในการใช้ร่างกายมาทำให้ผมพอใจ และดูเหมือนว่าเขาจะทำได้ดีทีเดียว คืนนี้ผมทำให้คุณพอใจใช่ไหมครับ คนที่บอกว่าเพิ่งเสียตัวเป็นครั้งแรก หันมาถามด้วยท่าทีสงบเงียบราบเรียบ ราวกับสิ่งที่เราเพิ่งทำกันมันเป็นสิ่งที่เขาทำมันอย่างช่ำชองแล้ว ผมเคยนอนกับคนมาจำนวนนอนไม่น้อยทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผมถือว่าตัวเองค่อนข้างมีประสบการณ์มากพอสมควรจนอาจเรียกได้ว่าผมสามารถแยกแยะปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายรับรู้ได้ว่าลุดลันไม่ได้โกหก นั่นเองมันจึงเป็นเรื่องน่าทึ่งที่คนไม่มีประสบการณ์อย่างเขาเก่งกาจสามารถทำให้ผมประทับใจได้มากขนาดนี้ คุณประทับใจหรือเปล่าอารมณ์ดีขึ้นบ้างหรือยังอะ คำถามแสนซื่อแต่แฝงไว้ด้วยความเฉลียวฉลาดรู้เท่าทันเหตุการณ์นับว่าเด็กคนนี้ฉลาดและมีความเข้าใจธรรมชาติของการเข้ามาอยู่ในแก๊งมาเฟีย แม้จะมาในฐานะของเด็กที่ผมเก็บมาจากท่อระบายน้ำก็เถอะ นี่เป็นคุณสมบัติสิ่งที่เด็กเร่ร่อนธรรมดาทั่วไปไม่ควรมี นายเป็นใครกันแน่ลุดลัน นายทำให้ฉันพอใจ อยากได้อะไรเป็นรางวัลพิเศษไหม ผมมองบั้นท้ายสีขาวซึ่งมีร่องรอยจากฝ่ามือผมบีบขยำจนแดงเป็นปื้นช้ำ อาหารเช้าครับขออาหารเช้าให้เราสองคนพี่น้องได้หรือเปล่าแล้วก็ผมก็อยากได้นมให้ลูก้า นมกระป๋องเมื่อคืนลูกน้องคุณทำมาสกปรกหมดแล้ว ผมไม่อยากให้น้องกินอีก คำตอบกันมักน้อยนั้น ทำให้ผมรู้สึกสะเทือนใจ ท่านนี่เป็นอุบายหรือแผนการที่ใครสักคนต้องการส่งสายลับรุ่นเล็กเข้ามาในบ้านผม นี่เป็นวิธีการใหม่ที่ค่อนข้างได้ผลทีเดียว เพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้ผมหวั่นไหวเพราะความเวทนาสงสาร อาหารเช้าเท่านั้นเหรอ ครับ ถ้าคุณจะใจดีอีกสักหน่อยลูก้าชอบกินไส้กรอกมากถ้าหากไม่นับเป็นการโลภมากจนเกินไปผมอยากได้ไส้กรอกสำหรับเด็กให้ลูก้า สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเย่
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio